เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ก่อนอื่นยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องนะครับให้เกียรติเข้ามารับชมเข้ามาทักทายพูดคุยกันนะครับ บางครั้ง อาจจะตอบช้าไปบ้างยังไงก็อย่าโกรธเคืองกันนะครับเพราะว่าวันหนึ่งมีเพื่อนๆพี่ๆน้องส่งข้อมูลเข้ามาพูดคุยกันเนี่ยเป็นร้อยข้อความเป็นร้อยข้อความนะครับแล้วก็ถ้าเป็นรูปภาพนี่น่าจะถึงห้าร้อยก็ได้เพราะว่าแต่ละคนแต่ละท่านเนี่ยส่งรูปภาพมาให้ไม่ต่ำกว่าห้าภาพนะครับต่อหนึ่ง ข้อความ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ครูโด่งนะครับแต่จะพยายามตอบเพื่อนๆพี่น้องให้ได้มากที่สุดนะครับ สำหรับวันนี้นะครับครูโด่งจะมาพูดถึงเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งเป็น เหรียญที่ระลึกแล้วถ้าใครมีเหรียญแบบที่ครูโด่งนี้ ครูโด่งขอรับซื้อนะครับเหรียญหนึ่งบาทพารวยเหรียญกาญจนาพารวยนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันนะครับสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่อย่างน้อยช่องครูโด่ง Coin ครูโด่ง channel ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกัน สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงก็คือเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับคงจะไม่เจาะลึกรายละเอียดกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากเท่าไหร่แต่ว่าเหรียญแบบนี้นี่คือครูโด่งก็ พยายามตามหาอยู่เหมือนกันนะครับพยายามตามหาอยู่ประกาศเข้าไปในเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็น คนขายหรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้มาก็ได้มาแต่ว่ายังไม่ได้ตรงตามที่ต้องการ สำหรับเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาภิเษกนะครับจะผลิตมาสองร้อยกว่าล้านเหรียญถือว่าเยอะนะครับสองร้อยกว่าล้านเหรียญเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบสองล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพันเหรียญถือว่าเยอะมากๆนะครับ แต่ว่าเหรียญนี้เพื่อนๆพี่น้องอาจจะไม่ทราบนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสมมือใหม่อาจจะไม่ทราบว่ามีเหรียญผิดปกติออกมานะครับซึ่งเราจะเรียกกันว่าเหรียญ error coin เดี๋ยวครูโด่งให้เพื่อนๆพี่ๆน้องดูนะครับแค่จับตรงนี้เองนะครับแค่จับตรงนี้แล้วหมุน ถ้าเป็นเหรียญ กาญจนาที่เป็นเหรียญที่ระลึกเนี่ยพระเศียรจะตรงแบบนี้นะครับจะเป็นเศียรพระเศียรตรงแบบนี้แต่เหรียญที่ครูโด่งตามหาแล้วยังไม่ได้มานะครับก็คือครูโด่งอยากได้เหรียญพระเศียรกลับ ถ้าใครมีเหรียญหนึ่งบาทกาญจนาพระเศียรกลับสามารถพูดคุยกับครูโด่งได้นะครับเพราะว่าตอนนี้คืออยากได้พระเศียรเอียงก็ได้พระเศียรขวางก็ได้นะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทเบื้องต้นขอเหรียญหนึ่งบาทก่อนนะครับส่วนเหรียญวาระอื่นๆถ้าเกิดใครมีก็สามารถพูดคุยกันได้ครูโด่งถ้าเกิดเป็นพระเศียรตรงครูโด่งให้ หนึ่งพัน บาทซึ่งครูโด่งก็เชื่อว่า ราคาสูงกว่าที่อื่นๆแน่นอนเพราะว่าเราอยากได้นะครับแล้วก็เรายังไม่มี นี่ครับนี่คือเหรียญหนึ่งบาทที่ครูโด่งอยากได้นะครับก็คือเหรียญพระเศียรกลับโดยปกติแล้วจะเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับเดี๋ยวครูโด่งให้ดูตัวอย่างนะครับ สำหรับเหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทนะครับนี่คือเหรียญสิบบาท กาญจนาพระเศียรกลับ ตอนแรกก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าตอนนี้ครูโด่งก็ได้มาแล้วสำหรับเหรียญนี้เหรียญนี้ก็ได้มาหลักพันอยู่อีกเช่นเดียวกัน นี่ครับผมนี่คือเหรียญที่ได้มาหลักพันนะครับนี่คือความผิดปกตินะครับลองลองดูนะครับพอหมุนดูปั๊บจะเห็นว่าเป็นพระเศียรกลับนะครับเห็นไหมเอ่ย จะเป็นเหรียญพระเศียรกลับ โดยปกติแล้วจะเป็นพระเศียรตรงนะครับสำหรับเหรียญกาญจนานี่คือเหรียญ Error Coin ที่ครูโด่งได้มานะครับตอนนี้ครูโด่งตามหาเหรียญหนึ่งบาท กาญจนาขอให้เป็นพระเศียรกลับนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นพระเศียรเอียงพระเศียรขวางราคาอาจจะถูกลงมานิดนึงนี่คือข้อมูลที่ครูโด่งจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆพี่ๆน้องลองลองดูนะครับ ถ้ามีเหรียญพระเศียรกลับแบบนี้นะครับทักทายครูโด่งมาครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็กดไลค์กดแชร์ครูโด่งด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วก็เป็นเพื่อนเป็นฝูงกันแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์กับเหรียญนะครับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.